รถแทรกเตอร์ดันดิน Caterpillar D สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งสุดยอดเครื่องจักรหนักที่ถูกออกแบบมาเพื่อพลัง ความทนทานและความแม่นยำในการทำงานระดับสูงสุด วันนี้ช่อง Royal Frame จะพาทุกคนมาชมกันแบบใกล้ชิดว่าทำไมรุ่นนี้ถึงถูกเรียกว่า ราชาแห่งรถแทรกเตอร์ดันดิน แห่งยุคใหม่ ทันทีที่เห็น Caterpillar D สิบสอง สิ่งแรกที่สะดุดตาคือรูปลักษณ์ภายนอกที่ทรงพลังและโดดเด่นด้วยสีเหลืองมาตรฐานของแบรนด์ Cat ที่สะท้อนแสงอย่างสวยงามในโชว์รูมสุดหรู ตัวถังขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเส้นสายแบบอุตสาหกรรม บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและความพร้อมสำหรับงานหนักทุกประเภท ตั้งแต่งานเหมืองงานถนนไปจนถึงโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ดีไซน์ใหม่ของ D สิบสอง ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีด้านอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยให้ตัวเครื่องเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาพดินที่ยากลำบาก ส่วนใบมีดด้านหน้าถูกปรับให้มีความโค้งและขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อเพิ่มแรงดันในการดันดินและลดแรงต้านระหว่างการทำงาน โครงสร้างของใบมีดทำจากเหล็กกล้าชนิดพิเศษที่ทนต่อแรงกระแทกสูง ช่วยยืดอายุการใช้งานและลดการสึกหรอในระยะยาว ในห้องโดยสารของ Caterpillar D สิบสอง ผู้ขับจะได้สัมผัสถึงความสะดวกสบายระดับสูงสุด เบาะนั่งแบบใหม่ที่รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากการทำงาน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ตามต้องการ และจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ที่บอกข้อมูลทุกอย่างแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำมันไฮดรอลิกหรือระดับพลังงานในแต่ละโหมด เครื่องยนต์ของ Caterpillar D สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมดเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลที่ให้พลังสูงถึงระดับที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า แต่ยังคงรักษาความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติรุ่นใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองทันทีในทุกสภาพการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการดันดินในพื้นที่ลาดชัน หรือการเคลื่อนตัวผ่านดินโคลนเครื่องยนต์นี้ก็สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นและมั่นคง ระบบควบคุมของ D สิบสอง ก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดแทนที่จะใช้คันบังคับแบบเดิมๆรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบควบคุมไฟฟ้าแบบจอยสติ๊กที่ตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมการดัน การเลี้ยวและการเบรกได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Assist ที่ช่วยวิเคราะห์สภาพดินและปรับแรงดันของเครื่องยนต์และไฮดรอลิกให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Caterpillar D สิบสอง คือระบบช่วงล่างแบบ Heavy Duty Track ที่มีโครงสร้างแข็งแรงพิเศษลดแรงสั่นสะเทือนและกระจายน้ำหนักได้อย่างสมดุล การเคลื่อนที่จึงมั่นคงและปลอดภัยแม้บนพื้นที่ขรุขระ ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Suspension ยังช่วยให้ตัวเครื่องปรับระดับได้อัตโนมัติขณะทำงาน ด้านความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Caterpillar ให้ความสำคัญ D12 มาพร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบตัวเครื่อง และสัญญาณเตือนเมื่อเข้าใกล้วัตถุ ระบบเบรกอัตโนมัติทำงานทันทีเมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีไฟเลดรอบคันที่ให้แสงสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน เหมาะสำหรับการทำงานต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนขององค์การบำรุงรักษา D12 ถูกออกแบบให้เข้าถึงจุดตรวจสอบได้ง่าย ฝาครอบเครื่องเปิดได้กว้างมีระบบตรวจสอบสถานะเครื่องจักรผ่านแอปพลิเคชันบนแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน ทำให้ผู้ใช้งานสามารถดูข้อมูลเชิงลึก เช่นชั่วโมงการทำงานระดับน้ำมัน หรือสภาพกรองอากาศได้แบบเรียลไทม์ ลดเวลาการหยุดซ่อมและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน นอกจากนี้ Caterpillar ยังติดตั้งระบบ Eco Power Mode ที่ช่วยลดการใช้พลังงานเมื่อเครื่องไม่ได้ทำงานเต็มกำลัง โดยไม่ลดประสิทธิภาพการทำงานจริง ทำให้สามารถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวันถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ตอบโจทย์ยุคสมัยที่พลังงานมีราคาสูง เมื่อมองภาพรวม Caterpillar D12 คือการผสมผสานระหว่างพลังความทนทานเทคโนโลยีและความสบายในเครื่องเดียวรถแทรกเตอร์ดันดินรุ่นนี้ไม่เพียงแต่สร้างประสิทธิภาพการทำงานสูงสุด แต่ยังคำนึงถึงความปลอดภัยและความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมด้วย สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรที่สามารถรองรับงานหนักทุกประเภท Caterpillar D12 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งความแกร่งของโครงสร้างความแม่นยำของระบบควบคุมและเทคโนโลยีสุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่ออนาคต อย่าลืมกดติดตามช่อง Royal Frame เพื่อรับชมรีวิวเครื่องจักรกลระดับโลกแบบเต็มรูปแบบ เราจะพาคุณไปสัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆ จากทุกมุมโลก Caterpillar D12 รุ่นนี้คือเครื่องจักรที่พร้อมจะยกระดับมาตรฐานของวงการก่อสร้างไปอีกขั้น และเมื่อคุณได้เห็นของจริงคุณจะรู้ว่าคำว่า สุดยอดรถดันดินแห่งอนาคต ไม่ได้เกินจริงเลย